สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กะซ่าง Channel นะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาดูนะครับวันนี้ ครูเอกจะมาสอนการ เทคนิคการปาจรวดนะครับ ปายังไงให้สูงนะครับ ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับสอนการพับไปแล้วนะครับ พับเสร็จแล้วนะครับมาดูว่า เราจะปายังไงนะครับให้ จรวดของเราร่อนสูงนะครับ กติกานะครับในการแข่งขัน นะครับก็คือ การปาแต่ละครั้งเราต้อง ห้ามยกเท้านะครับทั้งสองข้าง นะครับ มาดูนะครับ หลักการในการปานะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า เราจะจับส่วนไหนของจรวดของเรานะครับส่วนที่ใช้จับนะครับจะเป็นในส่วนนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับ จับ ครูเอกจะถนัดจับ3นิ้วนะครับ จับแบบนี้นะครับ3นิ้วประคองกันแบบนี้นะครับนี่คือจุดในการจับนะครับ การยืนนะครับ การยืน จะยืนในท่าถนัดนะครับก็คือกางขาเล็กน้อยนะครับ กางขาเล็กน้อย จับในตำแหน่งที่ บอกไปเมื่อกี้นะครับ เราจะ เหวี่ยงมาข้างหน้านะครับ เหวี่ยงมาข้างหน้าแล้ว ก้มนะครับใช้มือซ้ายนะครับแตะนะครับมือขวา นะครับตึง แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูกันเลยนะครับเอาช้าๆนะครับ ปึ๊บนะครับ ขานี้ตึงนะครับ ถ้าเขย่งก็ไม่ได้ ก็ยังถือว่าอยู่แตะพื้นนะครับ ดูอีกรอบนะครับ พอจับปลานะครับเหวี่ยงตัวเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ นี้นะครับ แล้วก็เอียงตัวแล้วก็ ปาขึ้นไป นะครับ อีกรอบนะครับช้าๆ ไป นะครับ การปาจรวดนะครับเทคนิคข้อที่2นะครับข้อต่อมาก็คือ เราต้องปาจรวดขึ้นไปให้ได้ สัก85นะครับองศา นะครับอยู่ระหว่าง80ถึง85นะครับให้เรากะเอานะครับ อย่าพยายามปาตรงๆนะครับปาเฉียงๆขึ้นไป นะครับประมาณ80ถึง85องศา นะครับมาดู
อะไรอะมึงจะต่อยอะไรมึงจะต่อยฟ้าเหรอ
กันเลยนะครับว่า เทคนิคเมื่อกี้จะเป็นยังไงนะครับ
ไปดูกัน
ดูนะครับ
ไปดูกัน
กางขาเล็กน้อยนะครับ เหวี่ยงตัวไปข้างหน้านะครับ แตะ ปา นะครับ โอ้ไปไกลเลยครับ
ออกนอกเรียนครู ทำไมมันไม่ร่อนนะ
อันนี้คือเทคนิคการปานะครับ ส่วนเทคนิคการปรับนะครับว่า ให้เครื่องร่อนยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวครูเอกนะครับจะมา แนะนำในคลิปต่อไปนะครับ ว่า ทำยังไงจรวดของเรามันจะร่อนอยู่นะครับ ดูอีกรอบนะครับ นะครับ
โอ้ อ๋อ ว้าว โอ้ย จานอ่ะ ว่าจะ เยี่ยมเลยสองอย่างที่
นี่นะครับคือเทคนิคในการปาจริงๆนะครับ เดี๋ยวครูเอกจะลองทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ฉันอยาก ไปตาม อันนี้ไม่ได้
ไปไกลเลย เดี๋ยวลองปรับใหม่ปาให้ดูอีกสักรอบนะครับ ว่ามันจะขึ้นแล้วมันจะวนไหม
พี่ไปเล่นบอลคอยด้วย ไปไหน
โอเคนะครับนี่คือเทคนิคในการปานะครับ ที่ เวลาปาที่ครูเอกใช้ในการแข่งขัน นะครับ ก็จะเป็นท่าในลักษณะนี้นะครับ สำหรับคนที่เคยปาอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีท่า ของตัวเองนะครับที่ถนัดอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมาฝึกเหมือนครูเอกนะครับแต่สำหรับ คนไหนที่ต้องการฝึกเหมือนครูเอกก็ได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ พอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ